มันก็ได้เศษเนื้อ มันเป็นเศษเนื้อโคขุนแดดเดียว อันเที่ยวที่แล้วก็สั่งแบบเป็นเนื้อแบบล้วนๆ มาแล้ว เที่ยวนี้ก็เลยลองแบบเป็นเศษเนื้อเบิ่ง เพราะราคามันถูกกัน เป็นจั่งใดนะ ครึ่งกิโลก็ 200 ถูกกว่าแบบเป็นเนื้อล้วนๆ อยู่ สิอัดกันแน่นแน่ เพราะว่าเขาแพ็คเป็นสูญญากาศมา ต้องลองแกะออกเบิ่งจักหน่อย มันก็สิหลายแน่ โคขุนก็มันหลายอยู่แล้ว อันนี้เป็นเศษเนื้อมันนำ เอามาลองเบิ่ง หาเทื่อมันคือ เดี๋ยวตากแดดไว้อีกจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเขาตากแดดเดียวมา มันก็เป็นสีแบบ ยังสีสุ่มๆ อยู่นะ ตากเพิ่มอีกจักหน่อยสิได้เก็บได้โดนขึ้น แดดก็แฮงนะ ก็สิใช้เวลาบ่โดน ลองจักบ่เกิน 2 ชั่วโมง ครับ ใช้เวลาไปชั่วโมงหนึ่งก็แห้งลงเยอะ เป็นขลอแขลแน่นะ <laughs> ตามภาษาเศษเนื้อ เอามาลองเบิ่งไปซั่นละ มันสิเป็นจั่งใด เก็บใส่ถุงพลาสติกคืนไว้คือเก่านะ เก็บใส่ตู้เย็นไว้ กินได้โดนแน่ เก็บได้โดนขึ้น บัดนี้ก็มาลองเฮ็ดกับข้าวกินกับส้มตำเบิ่ง มันสิเป็นจั่งใด อันนี้ก็หั่นหอมเฮ็ดน้ำซุปซื่อๆ ดอกตัวนี้ พอได้ซด คือเก่าหั่นล่ะ กับข้าวยามใดต้องมีน้ำซุปเด้ ว่าซั่นมาลองคอ ใส่คนอร์ง่ายๆ จักก้อนก็พอ ก็มาว่ากันเรื่องส้มตำเฮา แจ่วถ้วยเก่า ใส่ปลาแดกถ้วยเก่า แจ่วถ้วยเก่านี่แหละ น้ำซุปก็แล้วแล้ว ก็มาทอดเศษเนื้อโคขุนแดดเดียวเฮา เป็นกะลอแกะแหลจักหน่อยตามความเป็นเศษเนื้อนะ ทอดแป๊บเดียวก็พอแล้ว เพราะเอามาตากเพิ่มแดดหนึ่งแล้ว ทอดโดนกว่านี้มันสิกรอบ เดี๋ยวมันสิคอลอแกะแหลกว่าเก่า น้ำซุปง่ายๆ ก็น้ำซุปจากคนอร์ก้อนเดียวนะ บ่ได้ปรุงอิหยังเพิ่มดอก ไม่น่าแค่หอมผักชีจักหน่อย ขึ้นฉ่ายไม่แม่นผักชี มันก็สิเป็นคอลอแคแลจักหน่อยนะ ตามภาษาเศษเนื้อ มันก็สิหลายจักหน่อย ตามแบบเนื้อโคขุน แต่ว่ารสชาติถือว่าดีเลยแหละ ได้เลย พอกินอยู่เด้ เห็นว่าก็ได้ บ่แม่นพอกินเด้ แซ่บเลยแหละ แซ่บดีง่ายๆ บายข้าวเหนียวกินซื่อๆ ก็สิดีอยู่ เอาติดตู้ไว้ ยามอยากกินง่ายๆ ยามฉุกเฉินนะ สิดีอยู่เด้